สวย สวยลวงสอง สวยลวงสาม สวยลวงสี่ บ้าเอ้ย สวยล่วง ฮ่า เป็นไงล่ะ <laughs> โคตรโหด Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้ มีเงินคืนเติมได้ 24 ชั่วโมง มาพร้อมกับเกมชั้นนำให้เลือกเติมมากมาย ทั้ง PUBG Mobile ROV Free Fire Valorant และเกมจาก HoYoverse เติมเกมบนเว็บรับ Richman Coin พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุดถึง 10 เดือน หรือเติมเกมในไลน์พร้อมตอบพร้อมเติม 24 ชั่วโมง เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น โยสวัสดีวัยรุ่นเมกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวใจทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Valorant Mobile กันอีกแล้วนะท่านผู้ชมนะเกมนี้ก็เป็นเกมแบบว่าแนว FPS นะครับ นี่คนดูก็เปิดให้เล่นใหม่นะครับเป็นเซิร์ฟจีนนะท่านผู้ชม อันนี้ก็ผู้พัฒนานี่เป็นRiot นะ แต่ว่าให้ลิขสิทธิ์กับ Tencent ไปทำบนมือถือนะท่านผู้ชมฮ่าเกอเด วิธีการโหลดวิธีการสมัครอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะเกมสำหรับใครที่อยากจะ ซื้อมาเล่นนะครับ ก็ไปจัดกันได้นะท่านผู้ชมนะ คนดูไปจัดกันได้เด้อไปจัดกันได้นะครับ ไม่ใช่ไปโหลดมาเล่นมุดผิดนะครับ วิธีการโหลดผมทำไปแล้วนะอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะคนดูไปโหลดมาเล่นกันได้นะจ๊ะว้าวโกเท ลงผ่านเจ้าตัว อันนี้นะท่านผู้ชมนะ อุ้ยอยู่ตรงนู้นเต็มเลย เล่นผ่านเจ้าตัว UU Booster นะถ้าใครอยากเติมก็เติมที่ Richman Shop ได้เลยนะครับ มาเว้ย
爆能器已部署。
สวย มันวางแล้ว
小心！
เจ็บเจ็บเจ็บ โอ้โหย
最后一人。
มันดันเข้ามาเลยคนดูเมื่อกี้ อ๋อสวยสวย2-1 2-1สวย อ่ะฮะ
完美团灭。
วัดใจฮิก เฮ้ยมันจบง่ายเทลูกพี่ เฮ้ย สวยผมเอาสไนมาก่อนเลยอย่างงี้ เอาสไนมาก่อนเลยแล้วกันคนดูรับรองได้เล่นรอบนี้ มาผมมาเฝ้าแล้ว ไม่รู้มันจะวิ่งมุมไหนนะรอบนี้
放置哨兵，
ปึ๊บ
小心同行。
หยอดต่อมก่อน
投放攻击手雷，装神弄鬼的家投放攻击手雷。
หยอดต่อมก่อนสวย
一点玻璃。
มีไหมมี สวย เอาทำไมเพื่อนเราแตกวะคนดู สวย
别分心，爆能器落在 A 区，
สวยลวงสอง สวยลวงสาม สวยลวงสี่
剩一名敌人，
บ้าเอ้ย
最后一人。
นี่แหละคนดู
炮塔被摧毁。
สวยล่วง ฮ่า เป็นไงล่ะ <laughs> โคตรโหดโคตรตึงคนดู เอาดิเอาดิสไนโนเกาะครับโทษที พี่ชายในเจล พอละผมซื้อแค่นี้พอ นี่เดี๋ยววางระเบิดดักตรงนี้ไว้ก่อน ให้ระเบิดมันเช็คนะครับอันนี้ผมต้องให้ระเบิดเช็ค
投放蜂群手雷。
ว่ามันวิ่งทางไหน
这位置不错。
ปึ๊บ
部署炮塔，投放蜂群手雷。
สวยไม่วิ่งเส้นนี้ละ
爆能器落在中区，爆能器落在中区。
โอเค
爆能器已部署。
มาแล้วคนดู ไม่รู้มันวางบีหรือเปล่า มันวางบีนั่นนะคนดู
部署炮塔。
สวย ดันเลยดันเลย อุ้ย
还剩一名敌人。
นั่นแหละ กู ไว้กูไว้ สวย
守方获胜，
เอาเลยดิ
最后一人。
เย้
我的大招好了。
ทำดีทำดีทำดีเรากู้ได้ทันอยู่คนดู สวยเพื่อนสวย เนี่ยแล้วผมต้องรีบไปลงของนะท่านผู้ชมนะเนี่ยต้องรีบลงแบบ พวกของกันไว้ skill กันไว้ก่อน ชึบ
投放蜂群手雷。
อันนี้เอาลงไหมตอนนี้
放置哨兵。
ชึบ โอ้ไหม โอ้กลางนะท่านผู้ชม
倒计时开始，召回机器人，
นี่แหละ
炮器已布置。
ต้องรีบขึ้นไปช่วย
我找到你了，最后一人。
此区域无人。
อุ้ยเกือบโดนนะน่ะคนดู
攻方获胜。
ถ้าโดนนี่จบเลย บ้าเอ้ย
那些新来的朋友们似乎不太友好。
มันพลิกดีป่ะ มันพลิกดีมันพลิกดีคนดูรอบนี้ ไงผมก็ต้องมีระเบิดไว้2ลูกอะ
他们走不了了。
นี่ตรงนี้ต้องมีไว้
部署警报器。
ไอ้นี่เฝ้าไม่ค่อยได้เลยว่ะ มุมเนี้ยเฝ้าไม่ค่อยดีเลย
投放蜂群手雷，投放蜂群手雷，用完了。
กลางอุ้ยไม่กลางแล้วอันนี้
嘿，你惹毛我了！
มีตัวมีตัว
炮塔被摧毁。
โอ้โห โผล่มาแบะเลย เอาหน่อยเอาหน่อยเพื่อนโชว์ของเขาหน่อยอย่าไปตีสิ
爆能器已部署，
สวย นั่นแหละ
还剩一名敌人。
นั่นแหละทำดี
他们被恐惧笼罩。扫描前方，
เอาดิเอาดิ
做得更好。
จัดไปเลยพี่ชัยในเจล นี่เลยอ้าว
力挽狂澜。
มันวิ่งมุมนี้หมดเลยว่ะคนดูแสดงว่าผมควรเล่นนะเนี่ยแหละเอาปืนดีๆมาสักปืนละอันนี้มันเริ่มซื้อเกาะกันแล้วนะคนดูผมไม่น่าจะสู้ ไม่น่าจะนั่นมันได้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคนดูปืนเรายังใช้ได้อยู่ใช้การได้อยู่ มีตัวลากหัวคมๆอยู่คนดู ไอเนี่ยมาทำไมก็ไม่รู้สไนไม่ได้เรื่องเลยเพื่อน
放下哨兵。
ชู ไม่รู้มันจะโผล่ไหมตรงนี้ ออกไหม เฮ้ยออกมุมเดิม ว่าไม่ใช่ว่ะซีหมดเนี่ยเลย เฮ้ยไม่ซีแล้วไม่ซีแล้ว ไม่ซีไม่ซี
炮塔掉了，
ร่วงหนึ่ง
剑山
ร่วงสอง เอาดิ
爆能器已部署，
อุ้ยโหเห็นแวบเดียว
最后一人。
แล้วเพื่อนเราไม่รีบมาวะเฮ้ย จบแล้ว นั่นแหละสวย
永别了，侦查该区域。
หลัง
还剩一名敌人，力挽狂澜。
โอ้ ไม่ไหวเลยเนี่ยพี่แบกจัดเลยเนี่ยคนดูพี่เล่นสไนคนเดียวเนี่ยอะไรวะเฮ้ยทีมมันไต่แรงขึ้นมาขนาดนี้กันได้ยังไงเนี่ย <laughs> ผมไม่เข้าใจนะ
攻防转换前最后一回合。
แรงสูงนะเว้ยเฮ้ยทำไมเล่นกันอย่างนี้วะ ผมต้องลง skill ไปก่อนแหละ
投放蜂群手雷。部署炮塔。
ปั๊บ ผมชอบหลุดตรงนี้มานะคนดู นั่น จบหมดแล้ว
又一个敌人在 A。
สวยเจ็บ
干掉最后一人。
แตกแตกแตกสอง
哼，我也这么想。
มาดิ
还剩一名敌人，倒下了。倒计时开始。
สวย อุ้ย สวย
力挽狂澜。
เอาดิ ยูฮูโคตรแบกโคตรแบก
上半场我方最佳。
แบกจัดอะคนดูพี่บอกเลย บ้าเอ้ยคนดูพี่โคตรแบกเลยนี่เล่นอย่างนี้ พกมาก่อน ระเบิดแล้วกันพี่ไปคนเดียวดีกว่าคนดูอย่างเงี้ย ไม่น่ารอดนะอันนี้รอบกันเรายังเล่นยากเลย ไปเดี๋ยวสิกุย โอ้โห หนักอยู่คนดูหนักอยู่ เล่นยากอยู่นะฮะอันนี้มันต้องแบบ รอบนี้พี่แบกไงคนดูดูดิ11ตาย5กูจะรู้อะ timing ต้องดีด้วยนะเวลาเล่น
放置哨兵。爆能器落在C 区。
โอ้โห timing โคตรดีคนดู ในมันมีตัว AFK ว่ะทำไม AFK วะ โอ้ย ดูดิไอ้ลากหัวคมๆนี่ AFK เพื่อน <laughs> โอ้โห อย่างนี้ก็จบดิพี่แบกคนเดียวไม่ไหวนะครับคนดู สวยสวย อ๋ออ๋อ แบกคนเดียวไม่ไหวฉันมันกำลังจะตาย นั่นแหละ
发现敌人。
โอ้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  สวย
发现敌人。
剩余30秒。
แม่งไม่มีตัวเติมเลยอ่ะ
最后一人。
AFK ดูคนดู อุ้ยแต่ละคนทำไมมันเล่นทุเรศจังเลยวะ
剩余10秒。
โอ้โห AFK อ่ะ
剑影。闪转
ดูเรียบร้อย
守方获胜。
มึง save เหรอ save คอร์สหรือเปล่า save นี่
我的机器人，你放心，
ตอนไหนเลยดิครับคนดู
出过那一次故障，而且那人只丢了一根指头而已。
武器在我这儿。
มา คนเดียวก็ได้วะ เย้ ผมเอาสไนมาปั้มปั้มเลยดีกว่า
部署炮塔。
มาดิมาดิ
爆能器落在 B 区。最后一人。
เล่นยากอยู่นะคนดูอันนี้พี่ตั้งใจอยู่
剩余30秒。
บุกก็ยากคนดูอย่างเงี้ยมันเฝ้าแล้ว
机器人返回。
无可挑剔。
สวย
剩余10秒。
โอ้โห
守方获胜。
อีกนิดเดียว เสียดายนะคนดูทีมเรามันไม่ work อะไม่ footwork เลยเล่น
圣伯乐，你武器里的纳米科技有没有备用零件或者？
มา งั้นผมต้องเล่นมุมนี้แหละ หากินไม่ได้เลยตรงนี้
换弹，
部署炮塔。
地点夺
ถ้าออกก่อนนี่ตายแน่ๆคนดูเดี๋ยวผมเล็งแถวนี้ไว้ก่อน
他们的弱点。
นี่เล็งแถวนี้ไว้ คือเราน่าจะส่องแล้วแหละ
暗影涌现。
在这儿。
ผมแปลกใจทำไมเพื่อนเรายิงไม่โดนเลยวะ
爆能器在攻方重生点。
สวย
消灭。
太慢了，在这儿。
还剩一名敌人。剩余30秒，最后一人。
ล่วงเอาดิ
力挽狂澜。
居然让我也
ยาฮู sniper โคตรตึงอะ
机器人
ตึงมือดิตึงมือดิโดนเข้าไป
主要的是他们的主人。
นี่ผมพยายามแบบเอาตัวนี้มาดักหลังไว้นะคุณดูนะเวลามันโดนอ้อมยิงอะ
哨兵，
ปึ๊บ
警报器已布置，投放蜂群手雷，
要活命就快跑！
投放蜂群手雷。
ไหนแล้วมันโผล่มามันโดนอะ
啊！炮塔被打，小心！
สวยล่วง เอาหน่อยเอาหน่อยมันเลยเหลือตัวเดียว
还剩一名敌人。
ไม่แผนบีป่ะเพื่อนโอ้โหเออสวยสวยทำดี
攻方获胜。
ได้อยู่ได้อยู่ <laughs> เฮ้ยทีมเราเริ่มพลิกอยู่15เป็นไงล่ะ <coughs> ถือว่าวิ่งเกมได้วิ่งเกมได้คนดู ผมจะเก็บเงินไว้นะครับผมจะไม่นั่นนะผมซื้อแค่ ในส่วนของเกราะแล้วก็ ของนิดๆหน่อยๆนะครับ
我先侦查。
เปิ๊บ
自爆器已布置。
อันนี้เอาไว้แบบดักหลังเวลาคนมา
放置哨兵，
มันจะได้แบบแก้ทางมันได้หน่อย
投放蜂群手雷，投放蜂群手雷。
遮天蔽日。
มาดินี่ซุ่มเลยตรงนี้ ไปเลยเพื่อนไปเลยเพื่อน
爆能器落在B 区，
อ้าว
小心！
还剩一名敌人。
ผมลิงสองมุมคนดูผมเล่นไม่ได้ แผนดิเพื่อนแผนโอ้ ชิบหายแล้วแผนมุมนั้น
爆能器已部署。
สวยสวย
攻方获胜。
ถ้าแผนมุมเนี้ยนะผมยิงช่วยได้เลย
上子弹，
恐惧笼罩。
ทำดีทำดี
也还在后头。
ฝั่งมันเริ่มแบบเริ่มเละเทะแล้วคนดู
爆能器在我这儿。
ไปยูฮูแต่พี่ก็ยังอยู่อันดับหนึ่งนะครับคนดูนะนี่15ตาย7ลงไปก่อน
投放蜂群手雷，
เขาเรียกว่าเช็ค
投放蜂群手雷，
ลงเช็คยอด เนี่ยวางต้องวางประมาณตรงนี้นะครับคนดูนะ
这位置不错。
找到支点就能撬翻。部署炮塔。
ปึ๊บ อย่านะเว้ยเพื่อน สวยล่วง
倒计时开始。
ไปเลยไปเลย
此区域无人。机器人返回。
นั่นไง
还剩一名敌人，
สวยทำดีครับ
完美团灭。
เอาจ้าเอาจ้าโอ้โทรศัพท์โคตรร้อนอ่ะ40กว่าองศา เกมนานอ่ะคนดูเกมเดียวแม่ง20 นาทีอ่ะบอกเลย
我来检修。
เฮ้ยซื้อออฟซะหน่อยสวย ถึงเวลาลุยออฟแล้ว
上子弹。
เอาว่ะเอาว่ะโยนไปก่อนครับตรงนี้ ผมโยนกั้นไว้ก่อนบู
蜂群手雷。
รู้
部署炮塔。
ออฟตึงๆออฟตึงๆ อ้าว
嘿，你惹毛我了！
爆能器落在 B 区。
搞定一个。小心！
โอ้ยโอ้โห มันมีตัววิ่งไหวอยู่
我拿到爆能器了。
แผนดิเพื่อน
我找到你了！
โอ้เรียบร้อย
还剩一名敌人。
วางสิ สวยเออนั่นแหละกว่าจะจบเกมได้
攻方获胜。
<laughs> หลายคนบอกว่าพี่คุกสอนจังเลยอ่ะกับพี่ MVP เนาะคนดูนี่แรงมาแล้วใครใจแรงได้สูงกว่าพี่ค่อยมาคุยกับพี่ไอ้น้องพี่จะบอกให้ พี่นี่ระดับเทพไงล่ะขึ้นครับ Silver 3เอาดิ เย้ นี่เกิดตึง โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับตัวเกม Valorant Mobile นะท่านผู้ชมวิธีการโหลดวิธีการสมัครอยู่ด้านล่างคำยาสคริปต์เดอร์สำหรับวันนี้พี่โคตรก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าคนดู